สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะคะ เวลา เก้าจุดสามศูนย์ ถึง สิบจุดสามศูนย์ น เราจะมาเรียนกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะขึ้นในหน่วยที่สี่นะคะ ในเรื่องของร้อยละและอัตราส่วน โดยคุณครูผู้สอนนะคะ คุณครูเจริญศรี ชาตรีค่ะสำหรับเรื่องแรกนะคะ ในเรื่องของร้อยละและอัตราส่วนนะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของโจทย์ปัญหาการหาร้อยละนะคะ หรือเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียน เรามาดูความหมายของคำว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ก่อนนะคะ คำว่าร้อยละหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเปอร์เซ็นต์ เป็นอัตราส่วนแสดงการเปรียบเทียบปริมาณใดปริมาณหนึ่งต่อหนึ่งร้อยเราเรียกว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ ยกตัวอย่างจากรูป เราจะเห็นว่ามีช่องตารางทั้งหมดกี่ช่องคะนักเรียน มานับก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แนวนอนสิบนะคะ แนวตั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบ แสดงว่ามีตารางทั้งหมด หนึ่งร้อย ช่อง ถูกไหมคะ มีตารางทั้งหมด หนึ่งร้อย ช่อง มีส่วนที่ระบายสีอยู่กี่ช่องคะนักเรียน อ่า แถวที่หนึ่งก็คือ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ตรงนี้อีกสอง มีส่วนที่ระบายสีอยู่ ห้าสิบสอง ช่อง ถ้าเราจะเขียนเป็นเศษส่วนก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะเขียนเป็นทศนิยม ส่วน หนึ่งร้อย คือทศนิยม สอง ตำแหน่ง ดังนั้นเราก็จะใส่จุดตรงหน้าเลขห้า ก็จะได้ทศนิยม สอง ตำแหน่ง เขียนเป็นทศนิยมก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้าสอง ดังนั้นถ้าเราเขียนเป็นร้อยละ ก็จะได้ร้อยละ ห้าสิบสอง หรือถ้าเราจะเขียนเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เราจะไม่เขียนแบบนี้นะคะนักเรียนถือว่าผิดนะคะ ร้อยละห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เขียนแบบนี้ได้ไหมคะนักเรียนมีทั้งคำว่าร้อยละแล้วก็มีทั้งเปอร์เซ็นต์อยู่ด้วย ไม่สามารถเขียนได้นะคะนักเรียนการเขียนแบบนี้ถ้าเราจะเขียนร้อยละก็ร้อยละอย่างเดียวถ้าเราจะเขียนเปอร์เซ็นต์ก็เปอร์เซ็นต์อย่างเดียวนะคะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะแบบนี้เขียนไม่ได้นะคะถือว่าผิดนะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะนักเรียน จากรูปนะคะ มีจำนวนช่องทั้งหมดหนึ่งร้อยช่องใช่ไหมคะ มีจำนวนช่องที่ระบายสีอยู่เท่ากับกี่ช่องคะนักเรียนลองนับสิคะ ค่ะมีจำนวนช่องที่ระบายสีอยู่สี่สิบช่องใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเราเขียนเป็นเศษส่วนก็จะได้เท่ากับสี่สิบส่วนร้อย ส่วนร้อยคือทศนิยมสองตำแหน่ง ถ้าเราเขียนเป็นทศนิยม เราก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เป็นทศนิยมสองตำแหน่งเพราะมีส่วนเท่ากับหนึ่งร้อยนะคะ จะได้เป็นร้อยละเท่ากับร้อยละสี่สิบ หรือถ้าเราไม่เขียนเป็นร้อยละเราเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะนักเรียน ถ้าเขาไม่ให้รูปภาพมานะคะแต่บอกเป็นข้อความมา โจทย์บอกว่าในการสอบวิชาคณิตศาสตร์วุฒิสอบได้คะแนนเจ็ดสิบห้าคะแนนจากคะแนนเต็มเท่าไหร่คะจากคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนน จากที่เราทราบไปว่าความหมายของคำว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ก็คือปริมาณใดปริมาณหนึ่งเทียบกับ เทียบกับเท่าไหร่คะเทียบกับหนึ่งร้อย นะคะดังนั้น ก็แสดงว่าวุฒิสอบได้คะแนนวิชาคณิตศาสตร์คิดเป็น ร้อยละเจ็ดสิบห้า หรือ เราจะพูดว่าวุฒิสอบได้คะแนนวิชาคณิตศาสตร์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนักเรียนจะเขียนเปอร์เซ็นต์ด้วยภาษาไทยแบบนี้หรือจะเขียนด้วยสัญลักษณ์แสดงคำว่าเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะนักเรียน มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะนักเรียน โจทย์บอกว่าคอมพิวเตอร์ หนึ่งร้อย เครื่อง สามารถใช้งานได้ แปดสิบสอง เครื่อง แสดงว่าคอมพิวเตอร์สามารถใช้งานได้คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสอง หรือ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าคอมพิวเตอร์ ที่ใช้งานไม่ได้ ถ้าใช้ได้ แปดสิบสอง เครื่อง ก็แสดงว่าใช้ไม่ได้อยู่ สิบแปด เครื่อง เพราะมีคอมพิวเตอร์อยู่ หนึ่งร้อย เครื่อง แสดงว่าคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานไม่ได้ก็คิดเป็นร้อยละ สิบแปด หรือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน เรามาดูการหาร้อยละของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เมื่อเทียบกับอีกสิ่งหนึ่ง มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ เราจะต้องเรียบเรียงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนที่โจทย์กำหนด กับสิ่งที่โจทย์ต้องการ ข้อที่สอง ใช้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ซึ่งเราเรียนมาแล้วนะคะ ตอนป ห้า เพื่อเชื่อมโยงไปสู่การหาคำตอบค่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะนักเรียน โจทย์บอกว่ามีดินสอ ยี่สิบห้า แท่ง เป็นดินสอสีเหลือง สิบสอง แท่ง ดินสอสีเหลืองคิดเป็นร้อยละเท่าใดของดินสอทั้งหมด เราจะหาเป็นร้อยละนะคะ ก็คือเราจะต้องเทียบกับ หนึ่งร้อย ถูกไหมคะ หาเป็นร้อยละ ต้องเทียบกับ หนึ่งร้อย มาดูวิธีการคิดค่ะนักเรียน ดินสอทั้งหมด ยี่สิบห้า แท่ง เป็นดินสอสีเหลือง สิบสอง แท่ง นี่ก็คือสิ่งที่โจทย์ให้มาถูกไหมคะ จากนั้นเราเอาไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์โดยเทียบจากเลขหนึ่งใช่ไหมคะ บรรทัดที่สองก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็คือ ถ้าดินสอทั้งหมด หนึ่ง แท่ง จะเป็นดินสอสีเหลืองเท่าไรก็เอา สิบสอง ส่วน ยี่สิบห้า ก็คือเอา สิบสอง ไปหารด้วย ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ จากนั้นบรรทัดที่สาม เราก็เทียบจาก หนึ่งร้อย เพราะเราต้องการคิดเป็นร้อยละ ให้เทียบ หนึ่งร้อย นะคะ ถ้ามีดินสอทั้งหมด หนึ่งร้อย แท่ง จะเป็นดินสอสีเหลืองกี่แท่ง ดังนั้นเราก็เอา สิบสอง ส่วน ยี่สิบห้า คูณด้วย หนึ่งร้อย ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบแปด แท่ง ดังนั้น ดินสอสี เหลือง คิดเป็นร้อยละสี่สิบแปดของดินสอทั้งหมด ขอแก้ตรงนี้หน่อยนะคะ ต้องเป็นดินสอสีเหลือง มาดูตัวอย่างที่สองนะคะนักเรียน โจทย์บอกว่าร้านเบเกอรี่ทำขนมโดนัทหกสิบกล่อง มีลูกค้าสั่งซื้อเก้าสิบกล่อง ขนมโดนัทที่ลูกค้าสั่งซื้อคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของขนมโดนัทที่ทำไว้ เปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยละนั่นเองค่ะนักเรียน เปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยละนะคะ หรือเราจะ เขียนอีกอย่างหนึ่งก็คือขนมโดนัทที่ลูกค้าสั่งซื้อคิดเป็นร้อยละเท่าไรของขนมโดนัทที่ทำไว้ก็ได้นะคะ เราจะใช้คำว่าเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละก็ได้ อ่ามาดูวิธีการทำนะคะ บรรทัดแรกนักเรียนจะต้องเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มา นั่นก็คือร้านเบเกอรี่ทำขนมโดนัท หกสิบ กล่อง มีลูกค้าสั่งซื้อ เก้าสิบ กล่อง บรรทัดที่สองเทียบบัญญัติไตรยางศ์โดยเทียบจากเลขหนึ่ง ถ้า ร้านเบเกอรี่ ทำขนมโดนัท หนึ่งกล่อง มีลูกค้าสั่งซื้อ ก็เอาเก้าสิบนะคะหารด้วยหกสิบ บรรทัดที่สาม เราต้องการคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นร้อยละก็ให้เทียบกับหนึ่งร้อยอีกครั้งหนึ่ง ถ้า ร้านเบเกอรี่ทำขนมโดนัท หนึ่งร้อยกล่อง มีลูกค้าสั่งซื้อ ก็เอาเก้าสิบส่วนหกสิบ คูณด้วยหนึ่งร้อยก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบกล่อง ดังนั้นเราก็จะตอบได้ว่าขนมโดนัทที่ลูกค้าสั่งซื้อ คิดเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของขนมโดนัทที่ทำไว้ ต่อไปนะคะนักเรียนมาดูตัวอย่างที่สามค่ะ พ่อค้ามีมะพร้าว สองพันห้าร้อย ผล ขายไป เจ็ดร้อยห้าสิบ ผล พ่อค้าขายมะพร้าวไป ร้อยละเท่าใดของมะพร้าวทั้งหมด วิธีการทำนะคะนักเรียนบรรทัดแรกนักเรียนก็เขียนว่า พ่อค้ามีมะพร้าว สองพันห้าร้อย ผล ขายไป เจ็ดร้อยห้าสิบ ผล ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มานั่นเองนะคะ เอามาเขียนบรรทัดแรก บรรทัดที่สองเราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์โดยเทียบจากเลขหนึ่ง เราก็เขียนว่าถ้าพ่อค้า มีมะพร้าวหนึ่งผล ขายไป ก็เอา เจ็ดร้อยห้าสิบ หารด้วย สองพันห้าร้อย บรรทัดที่สาม คิดเป็นร้อยละต้องเทียบจาก หนึ่งร้อย ต่อนะคะ ก็เขียนว่าถ้าพ่อค้ามีมะพร้าว หนึ่งร้อย ผล ขายไปก็เอา เจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วน สองพันห้าร้อย คูณด้วย หนึ่งร้อย ก็จะได้เท่ากับ สามสิบ ผล ดังนั้นคำตอบก็คือพ่อค้าขายมะพร้าวไป ร้อยละ สามสิบ ของมะพร้าวทั้งหมดนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่สี่นะคะนักเรียน ตัวอย่างที่สี่ บอกว่า สำรวจร้านอาหารทั้งหมด ห้าร้อย ร้าน มีบริการส่งแบบ Delivery สี่ร้อยยี่สิบ ร้าน ร้านที่มีบริการส่งแบบ Delivery คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของร้านค้าทั้งหมด บรรทัดแรกเราต้องเขียนอะไรคะนักเรียน เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาก็คือ สำรวจร้านอาหารทั้งหมด ห้าร้อย ร้าน มีบริการส่งแบบ Delivery สี่ร้อยยี่สิบ ร้าน บรรทัดที่สอง เทียบบัญญัติไตรยางศ์โดยเทียบจาก หนึ่ง ล้านใช่ไหมคะ ถ้าร้านอาหารทั้งหมด หนึ่ง ล้าน มีบริการส่งแบบ Delivery ก็จะเอา สี่ร้อยยี่สิบ หารด้วย ห้าร้อย บรรทัดที่สาม ต้องเทียบกับ หนึ่งร้อย ถูกไหมคะ ก็เขียนว่าถ้าร้านอาหารทั้งหมด หนึ่งร้อย ร้าน มีบริการส่งแบบ Delivery ก็เอา สี่ร้อยยี่สิบ ส่วน ห้าร้อย คูณกับ หนึ่งร้อย ก็จะได้เท่ากับ แปดสิบสี่ ล้าน ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ ร้านที่มีบริการส่งแบบ Delivery คิดเป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของร้านค้าทั้งหมดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนลองทำนะคะ แบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ เปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสิบสาม นะคะ ให้ทำแบบฝึกในเรื่องของการหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ ให้นักเรียนทำ ข้อหนึ่งกับข้อสองนะคะ วันนี้มีแบบฝึกหัดให้นักเรียน ลองทำดูนะคะ ด้วยตัวเองนะคะ สองข้อคือข้อหนึ่งกับข้อที่สองนะคะ หน้า หนึ่งร้อยสิบสาม นะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เล่มนี้นะคะ นักเรียนทำลงไปในหนังสือแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ